ศิลปะมันเป็นการเรียนรู้มันไม่ใช่บทสรุปของ การทำงานศิลปะเพียงแค่ปีสองปี ดังนั้นมึงอย่าไปหวาดกลัวในสิ่งที่มึงทำ ทุกอย่างที่มึงทำคือดีหมด ทุกคนที่อาจารย์ดูมึงทุกคนเนี่ยดีหมดเลยมึงรู้ไหมมันดีหมด มันดีของมันเองมันมีธรรมชาติของมันอยู่ในงานศิลปะทุกคน ถ้ามันทำของมันไปอย่างนั้นเรื่อยๆ มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆมันก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีการเรียนรู้ตัวมันเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเทคนิคทักษะความรู้ความสามารถการเห็นทุกอย่างมัน มันไปของมันดังนั้นอย่าไปสนใจ ว่ารูปเราเชยกว่าเฮียดูแล้วแม่งสัตว์รูปนั้นแม่งดีกว่ากูนี่ก็ดีเฮียกูทำไมหาอย่าไปดูถูกตัวเอง เราต้องไม่ดูถูกตัวเอง วันเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ วันเวลาของงานเป็นเครื่องพิสูจน์มากกว่า คนวาดรูปทุกคนคนทำงานศิลปะทุกคนถ้ามึงเริ่มดูถูกตัวเองตั้งแต่แรกมึงไม่มีโอกาสข้างหน้า อย่าดูถูกงานตัวเองอย่าดูถูกความคิดตัวเองอย่าดูถูกความสามารถตัวเอง ความสามารถมันใช้เวลาในการ ในการประกวดกัน นะมันไม่ใช่ประกวดครั้งเดียวแต่มันใช้เวลาทั้งชีวิตในการประกวดเราต้อง มั่นคงในใจของเรา เรารู้อยู่แล้วว่าแม่งหนทางมันยาก และแม่งลำบากชิบหาย แม่งโคตรลำบากเราต้องรู้เลยว่าเราต้องลำบากแน่นอน เราต้องโดนพ่อแม่เราว่าเราต้องโดนสังคม เพื่อนฝูงดูถูกดูแคลนคนนู้นคนนี้ว่า มันว่าเรา เราต้องอดทนนะ เพื่อเราได้ทำงานศิลปะแล้วก็ฝึกตัวเองในการพูดจากับผู้อื่น ในการ present ผลงานของตัวเอง ก็คือการขายนั่นแหละ ดังนั้นเราต้องหัด เราหัดบ่อยๆเข้าปีแรกเราขายไม่ได้ปีที่สองเราจะขายได้ ปีที่สามเราขายเก่งเลย ปีที่สี่ไม่ต้องพูดถึงแม่งสบายๆหลังจากนั้นสบายไปทั้งชีวิต ต้องอดทน นะความสำเร็จมันต้องแลกนะ ถ้าเราต้องการสำเร็จมากเราต้องแลก แลกมาด้วยความลำบาก
มันทำผมร้องไห้จนได้ครับ ฉันเคยเกือบพลาดสิ่ง หากมี หลายสิ่งที่ดีคง ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ ช่วยกัน ฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร ฉันอาจไม่เคย เธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ที่ฉันได้จากเธออย่างไรก็รู้ดีว่าไม่พอ ทุกคนช่วยตบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ มี อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น อย่างที่บอกเราไม่ได้ คาดคิดเลยมาก่อน ขอบคุณที่ ยังเชื่อในตัวพวกผมเสมอมา ถึงแม้ว่า เราอาจจะเคยทำให้แฟนๆหลายๆคนเสียใจ วันนี้ พวกผมก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามีพวกคุณเป็นกำลังใจแบบนี้ ก็ สักวันหนึ่งเราคงจะได้ มาร่วมสนุกกันแบบนี้อีกนะครับ ส่งเสียงให้ดังที่สุดหน่อยได้ไหมทีหนึ่ง ดังกว่านี้ได้ไหมทีหนึ่ง โอเค สุดท้าย ขอให้ร้องดังๆนะโอเค พร้อมกันพร้อมกัน นะ มา ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด โอ้ ขอบคุณเพื่อนๆครับมากครับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับ